สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ครับวันนี้พวกผม ข้ามจังหวัดครับ มาตามหา ช่างเพนียด นะในระดับตำนานครับพี่น้องครับ ได้ยินข่าวมานะครับก็เลย ตัดสินใจครับอาจารย์แหลมได้ไปหา ยางรถยนต์นะครับดูครับ นู่นนะครับ ดูครับจะเอามาทำ ซี่ของเพนียดนะครับดูครับสองเส้นเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับแสดงว่า ช่าง ท่านนี้ระดับ ตำนานนะครับตำนานจริงๆ
ตำนาน อรมาจารย์
นะครับผม
อรมาจารย์
เอาจะแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาที่จังหวัดไหนนี่
จังหวัดหนองบัวครับ
หนองบัวลำพูอีกแล้ว
ครับ
โอ้โห
มันนำหาสร้าง
เราไม่รู้จักมาก่อนเนาะ
บ่ครับ
ได้ยินจากทีมงาน FC ใช่ไหม
เนี่ยครับ
บอกว่ามีช่างเพนียดที่ นั่นเนาะขนาดฝนตกพี่น้องครับพวกผมไม่มีหวั่น
ครับมาหา
ขอให้ได้มาครับเพนียดในตำนานจริงๆดูครับ
ครับ
ขนยางรถมาสองเส้น
สองเส้นเลย
ถ้าเห็นแล้วดีไม่ดีอาจจะถอดยางรถผมอีก4เส้นเอาไว้ให้เลยเนาะเรานอนนี่ นะครับผมโอ้เห็นว่ายังไงจะแหลมแบบว่าสวยเลยใช่ไหม
ว่าสวยว่าท่าน กับใบเฮ็ดเพนียดมันว่าท่าน
โอ้
ถ้าคือสิมันแนวใดดอกเดี๋ยวท่านจะไปเห็นหน้าอยู่
<laughs> ไม่รู้ว่ามันแบบไหนใช่ไหม
แบบได้กี่แบบใดท่านเห็นหน้าอยู่ท่านนี้
ครับ เอา
สร้างก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวต้องรอนะ
ครับเรียกว่า
ต้องจองคิวรอไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆในเซียนนกมาประมาณ
แม่น
200-300 คนมารอคิว ทำเพนียด
โอ้ยเสียสละอย่างรถกูเนาะอย่างดีกูเนาะ
เอาครับ
แต่ว่าสิมันคือยังเพิ่นซาแบบลำลือบ่สินะสร้างคนเดียว
ครับอ้าวโอเคเดี๋ยวรอท่านครับผมแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์แหลม ถึงคิวเราแล้วครับถึงคิวเราแล้วได้จับแต่เพนียดผมก็ดีใจแล้วครับโอ้ยช่างในตำนานจริงๆครับพี่น้องครับดู
เมืองสังเกตแต่นี่ก็บ่เฮ็ดคือบ้านเขาเด้
เนี่ย ดูครับอาจารย์แหลมเอาจับเป็นบุญมือหน่อยเร็วเอารูปหน่อยรูปหน่อย
มัน
นี่แหละ สมกับที่เราเอายางรถยนต์มาหรือเปล่าครับ <laughs> ช่างออกมาพอดีอาจารย์แหลม ช่างออกมาพอดีนะครับ เอา
ครับนะครับ
อาจารย์แหลม หน้าคุ้นๆ ช่างจากที่ไหนนี่เอา ใช่อาจารย์ยันไหมนี่ครับ เอาอาจารย์ยันนี่เอาอาจารย์ยันผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยผมก็นึกว่าช่างจากที่ไหนอุตส่าห์ยางรถยนต์มาให้ เพิ่งขึ้นเลยอาจารย์
ครับให้เตบ
โอ้ไม่รู้ว่าอาจารย์ยันทำมาเนี่ยเป็นด้วย ทำเองใช่ไหมอาจารย์
ทำเองครับ
ทำเองใช้เอง
เพราะครับ
โอ้โห
บา ดนี้ทำแต่ว่า
ยังไงอาจารย์แหลม
บัดนี้ เพิ่นเบิ่งคลิปบัดนี้พี่น้องเห็นมาหาเลยเพิ่น
โอ้ย
ไม่ใช่ครับอาจารย์ยันนี่เป็นช่างเพนียดในตำนานวงเล็บเกินนานเกินนะครับ อันนี้ กว่าจะเป็นตรงเนี้ยก็คือกว่าจะ ขึ้นง่ายขึ้นแม่เพนียดเสร็จนี่อันนี้นี่3 เดือนนะครับนี่ อันนี้อีก2 เดือน 7 วันนะครับวันนี้มาขึ้นได้แค่นี้ครับฉะนั้นแล้วเพนียดกว่าจะเสร็จก็ประมาณสักปีครึ่งนะครับ ใครจะรอก็รอ
พอดีครับผ่าค้อนแห้งพอดีแล้ว
รอควันแห้งใช่ไหมผมกลัวเลยมันแห้งจนหักทิ้งอะผมว่า
เฮ้ยจนมอดกิน
ปวกมอดขึ้นแล้วครับ
จนมอดกินไปแล้ว
มันมีใส่อยู่
ไหนขอดูหน่อยครับ อันนี้เป็นไม้อะไรจันยัน
ไม่รู้ครับฟื้นใหม่ๆครับ
โอ้
สอง ของมาล่างของแม่เด้
โอ
สองให้ม่เพิ่น
ฮะ
ถ่ายทอดมา ของแม่แม่ย่ายไหม
ฟืนสองแม่ไม้เลย
ครับ
โอ้โห
โอ้ยคือมันกี่บอกเลย
ฮะ
เฮ้ยกัน
โอ้แต่ว่าเบานะอาจารย์เนี่ย มันเป็นไม้อะไรไม่ทราบเหมือนกันเนาะอาจารย์แหลม
ก็ไม่รู้กันนะไว้ฟื้น
อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นไม้อะไร
แต่มันไม่เนี่ยแข็งอยู่
แต่ว่าเบาดี
ครับ
เบามากเลยอาจารย์ทำเท่าไหร่นี่ครับนี่
มันไม่นี่ไม่
มัน เมตร3 เส้นมาครับอาจารย์
เมตร 3 เซนเท่านั้นเองอุ้ยไม่ได้ทำยาวนะนี่ใช่ไหม
ครับ บ่ครับบ่ครับ
อาจารย์
ครับบ่ยาว
จากหัวถึงนู่นใช่ไหม
แม่นครับ
เมตร 3 เซนเท่านั้นเอง
ครับ
โอ้ นี่
อันนี้มันหน่อยหน่อยพอกันอยู่
ฮะ
อันนี้มันหน่อยอยู่มันคือของอันนั้น ของปออย่างที่เราตายไปแล้วไหม
ใหญ่หลายมัน
พอเอีย
เมื่อพอเอีย
ครับ
เอาไปเห็ดไงไปเห็ดไงเนาะ
เดี๋ยวท่านอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขอดูพระเนี่ยที่อาจารย์ยันเป็นคนทำ
กระทะรัด
นะครับเอาที่หลังที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมอาจารย์เนาะ ไม่ค่อยได้ใช้อีกหลังนึงนะครับ
หลังโอ้ขึ้นนะ
ดูครับพี่น้องครับ อาจารย์แหลมครับเอายางไว้นะครับเดี๋ยวต้องทำให้เสร็จไว้อย่างนั้นนะครับบังคับและขู่เข็นนะครับดูครับพี่น้องครับ
จะไม่อีก
โอ้ยมา
เอาว่า2 เส้น
โอ้ยมา
เอามาถ่ายเอามาถ่ายเอามาถ่าย
โอ้ยโอ้ยนะอยากส่งเสียเนี่ยอยากส่งเสียเนี่ยมันลอกเอาอันนี้ประมาณ โลกเป็นเส้นปีหนึ่งพอดี ดันช่วยจีแดนลวดมากกัน้นี่พอดีเป็นรูปเป็นเส้นเรียบจางนั่นเดียวว่า2
โอ
ปีที่แล้ว
2 ปีกว่ากว่าจะได้
โอ้ยสิไปขานกผู้สิงเนี่ยจะไปขาผู้สิงเจอสองแม่ใหม่ร้องเบิ้งว่าเดี๋ยวจะเหงาเดี๋ยวก็เหงา
โอ้ยประเดี๋ยวสองแม่ไม้
เดี๋ยวก็เหงา
อันนี้ยังไงนะอาจารย์ยัน อันนี้คือพะเนียด
ครับ
ดั้งเดิมใช่ไหมครับนี่ พะเนียดท่านว่าท่านทำใช้แล้วก็ ปลดระวางแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ได้ใช้แล้ว
เมื่อแรก
ดูครับรุ่นเก่าแล้วครับนี่ท่านทำ
เมื่อแรกเดี๋ยวจะ
ของอาจารย์ยันก็เป็นทรงนี้
เอาเนี่ย
นะครับ อันนี้อะไรนี่ อันนี้จะเป็นทรงใหม่ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์หรือยังไงโอ้แต่
อันนี้ช่วงอันนี้ผมส่ง
ก็ดีเฮ็ด
ว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อันนี้อันสู้ใส่เด้ใส่ประจำอันนี้แต่เริ่มแรกแต่เริ่มที่แรก
อ๋อ
อันนี้อันแรก
อันนี้เท่าไหร่กินนกเท่าไหร่เลย
แต่เริ่มหัด โอ้ยหลาย
200 บวกได้ไหม
โอ้ยหลายก็นั่น
ใช่ไหม
ครับ
นั่นเลย
เพราะว่ารุ่นแรกๆที่อาจารย์ยัน
ครับแล้วเล่นนกหัดเลย
หัดเล่นเลยใช่ไหม
ดังนี่หัดใหม่ๆเลย
โอ
หัด้เล่นนกกะ เอานกไป <laughs> เอานกไปกันไปหาซื้อขึ้นมาก็มาเล่นต่ออีก
อันนี้คือยุคใหม่แล้ว
ครับยังไหม
ไป
อันนี้ที่ใช้ปัจจุบันนี้นะครับแต่รู้สึกว่าตัวนี้จะหนากว่านะครับดูแม่เพนียด
ยังมีอีกสองหลัง ครับ ครับเห็นไงอาศัยมัน
นะครับ
ทน
ก็ตัวนี้เบาดี
อาศัยทน
ก็ตัวนี้เบาดีดีว่ะ
ครับเบา แต่ประเด็นว่าถ้าไม้มันนานเกินเนี่ยเขาเรียกว่าไม้มันจะ คลายตัวมันไม่มียางนะอาจารย์แหลมมันจะเป็นยังไงหรือเปล่านี่ต
แต่ว่าเจ้ากับ้
องรอดูอาจารย์ ต้องรอถามอาจารย์ยันนะ
แต่ว่ามันก็ ถ้าเราหยอดเก่าต้องแต่ถึงกันนี้แบบ
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราขันไปนี่ มันก็จะเป็นแบบเหมือนขี้เลื่อยออกอาจารย์ยันไม้มันหมดเลือดหมดยางหรือยังเนี่ย
เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ฮะ แล้วมันขันมันอะไรมันจะนั่นมันจะหลุดมันจะนั่นไหม
บอครับอาจารย์
ใส่เก่า
เป็นไม้มันเป็นไม้แน่นดีอยู่
ใส่เก่าอัดเราไม่เหรอ
ไม้แน่นอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ครับเหนียวดีเหนียวเหนียว
ถ้าเก่าเกินมันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่า
มันประกอบด้วยอาจารย์เหนียวคือยังนี่
ใช่ไหม
ผมลองหักมันก็ยังมาหักเนี่ย ที่แรกผมว่าจะไม่เห็นอะไรเด้
ไม่เอียง
ผมขี้ขาด
ครับ นี่แหละ
เอาว่าไม่แบบมีไม่มีมันก็ต้องเหลืองเนาะ
บอเนี่ยไม่มีหรอก
โอ้อันนี้ใช้ประจำ
นี่ดังประจำ
ดังประจำที่อาจารย์ยันออกต่อล่านกทุกวัน
อันนี้ ที่
ให้ผีภูไป
ให้พี่ผู้ไปใส่
โอ้ยเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปอะไรขนาดนั้น
อันนั้น อันที่อาจารย์ให้
ฮะ
มันตกรถ อันตรงฟ้าปิดนี่ ฟ้าปิดนี่ปากเดียวสิแหละ
โอ้โห
ตัวนั้น
เอา โอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่า มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเฉยๆหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่า ไม่ได้มาหากัน นานแล้วเพราะว่านกโซนนี้ไม่ค่อยคึกใช่ไหมอาจารย์
บอว่าครับอาจารย์ไม่คือ
โอ้ย
เพราะว่านกเขาพวกท่านนี่มันบ่ค่อยขัน
ผมก็นึกว่าช่าง ตำนานจากที่ไหนนะครับพี่น้องครับแต่ที่จริงแล้วก็คือ
ช่างประจำค่าย ช่างประจำค่าย
ช่างตำนานวงเล็บเกินนะครับนานเกินนะครับ มอบยางรถให้2 เส้นนะครับวันนี้เนาะอภินันทนาการจากอาจารย์แล้ว <laughs> ข้าวมาเปลี่ยนได้ไหมดิ
เอาเปรียบ
ได้เยอะไหมอาจารย์เส้นหนึ่ง
ก็
ยางรถ
จะบ่ได้อยู่ว่าสองสามหลังนี่ว่าอาจารย์
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับ ได้รักษาประมาณสามหลังไหมคิดว่า
ใช่ไหม ครับผมครับผม
แต่ว่าถ้ามันหลอกไงดีกับอย่างกันนั่นแล้วว่าใส่แล้ว
แต่มันของ โอ้ยมันน้อยได้น้อย
ได้หน่อยอยู่แต่ไม่พอหลอกไง
แต่นี่มันหลายกว่า
อันนี้ก็คือได้เยอะไง
เนี่ยงั้น
แม่นมีได้หลายอยู่เลย
ครับ
ก็ออกมากับอย่างสี่แล้วเสียนมันเสียนมัน
โอเคครับพี่น้องครับ นี่
เป็นของ
พูดแต่ว่าเหมือนจะเล็กกว่าพวกนี้ไหมอาจารย์หรือว่ายังไง
มันตามซุ่มเหรอตามซุ่ม
ว่าผมดังเฮ็ดร่องเบิ่งผมเฮ็ดส่งอันไหนมันออกกัน อย่างส่งอัน
อะไรหยดน้ำ
น้ำ หยดน้ำมันน้อยนะครับผมมันก็ต้องมันต้องบานออกมาอีกเด้อาจารย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันต้องบานออกมาพี่เด้ มันต้องขึ้นแม่งสีเด้ขึ้นแม่งสีเด้
ค่อยเป็นหยดเป็นดอกบัวตูมอย่างนี้เนาะก็ว่ากันไป
แมนครับแมนแมน
นะครับ
อันนี้ใหญ่หลายอันนี้ก็สิใหญ่น้ำได้บาทนี่
อันนี้เป็นทรงอะไรบัวใต้น้ำอะไรอะไร <laughs> ครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่า มาเยี่ยมเยียนกันนะครับผม อาจารย์แหลมก็หมานคนเดียวแหละวันนี้แต่ว่าเสียยางรถไป2 เส้นนะ
สีอย่างเราทองเลยคิวมาก ต้นพร้อมแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือลงวันที่เลยนะครับอีกประมาณ2 ปีจะแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จพอดี
ครอบครัวพอดี
อ๋อเอาไว้เหมือนนกเลยเนาะให้มันได้อายุก่อน
โอ้ยแต่ฝนตกที่ยัก3-4 มื้อก็จะว่าเสร็จอยู่ว่า
โอ้
อากาศเย็นๆ
เอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ
แม่น
นะครับมาฝากพี่น้องที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้ครับผมอาจารย์แหลมไปก่อนครับ
เอาเลยครับ
อาจารย์ยันไปก่อนครับช่างในตำนานวงเล็บเกินนะครับผม